โอเคครับ มาพบกันอีกครั้งกับเกม Harry Potter กับนายจมูกหักครับ อันนี้เป็น part ที่สี่แล้วครับ ต่อจากของเดิมครับ เราอยู่กันที่ห้องสมุดนะฮะ อยู่กับไอ้ รอนกับไอ้อะไรวะ เฮอร์ไมโอนี่ฮะ จำชื่อแม่งไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกครับ
You might as well show yourself, Blaise.
ใครยิงอะไรกัน วะ
Potter! You have
ไอ้นี่มันไอ้ผมขาวนี่หว่า ยิงใส่แม่งเลยอะ
You have.
ด่านบอสเหรอไงวะ
It doesn't understand me.
ชาติไหนไม่จะตายวะเนี่ย
That one. You won't have it for very long.
เราน่าจะต้องเดินตามทางไปเลยไปดูก่อนนะ
Some really unpleasant company.
ไปไงวะ
Sign of this diadem thing.
It doesn't
ปีนข้ามกล่องไงวะ
But I think we're going the right way.
Ron, you do know what a diadem is, don't you?
ปีนไม่ได้ อะฮะ ไปทางไหนวะ
It's uh, what we're looking for.
ไปไปหารอนฮะเผื่อมันจะนำทางเราไป พวกมึงก็วิ่งสวนกันแม่งเฮ้ยกูจะไปทางไหนดีวะเนี่ย อ๋อนะครับ ลำแสงขึ้นมาแล้ว เสียงอะไรวะ ปวดหัวไมเกรนแดกฮะ
There we go.
Brilliant.
อีนางเอกแม่งแรงเยอะยิบหาย ใช้เวททำลายของได้ ไอ้นี่อะไรวะเนี่ย อุ้ยใครแม่งยิงมาวะ ไอ้นั่นในผมขาวมันชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละไอ้อะไรฟอยฟอยวะมันฟอยเหรอวะ จำไม่ได้ช่างแม่งฮะ น่าจะมันฟอยแล้ว เรียกไอ้ผมขาวกันนะฮะ มันอยู่ไหนวะ เอากูมาปุ๊บดีปั๊บ ไปทางไหนต่อวะอ๋อนี่เอง ขาแม่งโคตรติ๊กแต๊ก กูวิ่งแซงแล้วแม่งไม่สนใจพวกมึงแล้วไปทาง
Diadem. So that must mean.
เฮ้ยแม่งมีลูกน้องด้วย
Who cares what you think? I don't take orders from you no more, Draco.
ผมว่าแม่งยิงไปก็ไม่ตายหรอกอะเชื่อดิ มาแนวนี้ วิ่งไปหาแม่งเลยอะ เออเฮ้ยอะไรวะ ได้อะไรมาอีกแล้ว มันชื่อว่าเด็กโก้มันฟอยจริงด้วย จุกจุก เคียไม่ตาย อันนี้ skill อ๋อนี่ปืนกลนี่หว่า แล้วเนี่ย แล้วเนี่ย นี่มัน skill เดียวกับอาจารย์เลยนี่หว่า
Of that. Yeah, and Goyle seems pretty dangerous.
ไปไงต่อวะ ขวาร้ายซ้ายดี
Are gonna ruin everything.
ปกติไปทางซ้ายสวยไปทางขวากันนะ เฮ้ยเหี้ยขวาก็ตัน
Yeah, the Horcrux is in here.
ไปทาง ซ้าย ซ้ายก็ตัน นะ
We just have to find it.
ไปทางไหนวะ เอ้า ตรงนู้นมีของ อะไร ได้อะไรมาวะ ลูกแจ้ดราก้อนบอลเหรอวะ จังแม่ง มันมีเสียงเหมือนพวกคล้ายๆพวกผีอะ
Okay, I'll move this out of the way.
โอ้โห แม่งรุนแรงชิบหายเลย เปิดดีๆไม่ได้วะ
I don't need Blaze and Goyle.
You're pathetic, Draco!
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
And it's not just Goyle and Blaze. We don't like you either.
หลบนี่ ไปไหนวะ
Confringo!
ไอเอมันฟอยครับ เรียกผมขาวได้ยังง่ายกว่า โอ้โหกระเด็น นี่นี่กระเด็น skill แม่งอย่างกับ อาร์ พี จี โอ้โหกระจุย ถ้าเป็นเกม Red Dead นี่แม่งหัวขาดไปเลย ไปไหนวะ นี่ มันไม่ตายทีวะ โอ้โหอย่าหวังจะได้ยืนหรอกมึงอ่ะ ยิงแม่ง
You picked the losing side, Potter.
ตายห่าแล้ว เอาเอาบักเลย
I told you I'd get you!
ไอเรียกพวกมา
So you can forget that diadem, whatever.
ว่ะโอ้ไม่แดกกูหรอก
Yeah?
ไอ้งอกไอ้
Forget it! Because Draco may not have the spine for it, but me and Blaze are gonna do ya! Stupefy!
ยิงยิงนี่
Not happy to see us?
ต้องยิงแต่เพื่อนมันก่อนแล้วไงวะ เฮ้ยจะหนีจะหนีอย่าว่ะ โอ้โห กระเด็นเลยแม่ง นี่โอ้โหแม่งกันโดนกับระเบิด อย่าวิ่งอย่าวิ่งกูยิงไม่โดนยาวอ่ะ โอ้โหหายไปเลย ไปไหนวะไอ้ผมขาวอะ เหลือตัวเดียวตอนนี้ ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงพลาด รอเล็งว่ะ ยิงหัวแม่ง ไอ้มาแล้วไอ้ผมขาว วิ่งไปไหนวะ ตามไปดูว่ะ ไอ้นี่อย่าหวังจะรอด มึงนี่ก็ปวดหัวยังวะ
The Horcrux. It's just behind here.
Okay, stand back.
ไปต่อเลยฮะอีนางเอกแม่งเปิดทางให้เราแล้ว
I'll get you, Potter. You have no idea what I learned.
เสียงมันเหมือนอยู่แถวๆเนี้ย
He's all talk. Hermione, diadem!
เนี่ยครับไอ้ฮอคัสอันที่สามฮะเป็นมงกุฎครับ
You're closest! Let's get out of here! Run! Goyle set the place on fire!
นั่นไงแม่งเฮ้ยวิ่งหนีไฟแล้วไอ้นี่ไฟแม่งมีงูด้วยโอ้โหวิ่งมุมนี้แม่งมองโคตรยากเลย
Look out!
ตายกูตายว่ามีตายอย่างน้อยห้ารอบโอ้โหใส่หลังหลังไหมแม่ง
Run!
ขวาขวาซ้ายขวาเฮ้ยเฮ้ยซ้ายอะไรวะกูตายไง
Impedimenta!
อ๋อต้องยิงด้วยเหรอ
It's
อ๋อต้องยิงของครับโอ้โหแม่งอย่างกระดังบู
Don't look back!
เฮ้ยเฮ้ยยิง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 ดิวะเออ
We've got to get out!
มาครับยิงยิงยิงฟิวเฮ้ยเฮ้ยมันไม่โดนอะเมื่อกี้จะเป็นไรวะไอ้ล็อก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 ฟิวยิงยิงโอ้ยเกือบแม่ง
Look out, Hermione!
ไปทางขวาขวาซ้ายขวาอะไรวะเล็งเล็งเล็ง
Impedimenta!
ดีไม่ได้แดกโอ้โหแม่งระเบิดใส่หลัง
Run!
เป็นเรื่องจริงเสื้อขาดไปแล้วเนี่ย
We're trapped!
เรียบร้อยผ่านแล้ว
Here, take one! Wait!
อย่าบอก นะเราต้องขี่ไม้กวาดอีก
What about them? We die for them! I'll kill you, Harry! Goyle didn't make it.
เพื่อนมันชื่อกลอยฮะเอาไปช่วยผมขาไหมวะมันจะฆ่ามึงนะเว้ยเรียบร้อยครับเราเดียกมาได้แล้วจิ้มแม่งเจ็บลึกถึงสมอง
You're welcome. It's the snake. Nagini. She's the last Horcrux. You saw the snake
เรา ทำลายฮอคัสอันที่สามเรียบร้อยฮะตอนนี้
and Voldemort. Where are they, mate? The boathouse.
รู้สึกฮอคัสอันสุดท้ายจะเป็นงูของมันฮะต้องไปฆ่างูไอ้ที่ตัวเมื่อกี้ครับโอเคครับอันนี้ด่านต่อไปมาแล้ว
Now we've destroyed the diadem. The snake is the only... I can't believe we're so close.
อันนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ เอ่อ ทางแม่งโคตรเยอะเลย ไปทางซ้ายดิฮะ ตรงนู้นมีแสงครับ อะไรวะ ได้อะไรวะ ไม่รู้มันคืออะไรครับพวกนี้ โอเคครับ มีทางไปต่อแล้ว
Harry, we can get to the boathouse this way.
นี่น่าจะอยู่บนยอดปราสาทนะฮะ
Blimey, that sounds...
โอ้โห หลังคา พัง
Death Eaters! They finally got into the school.
We don't have time for this. We have to get to the boathouse.
ได้เวลาบูแล้วแม่ง skill นี้แม่งดีสุดแล้ว อาร์ พี จี โอ้โหกระเด็นทีเดียวตายห่า จ่อยิงแม่ง แฮร์รี่สายแทงว่ะ โอ้โห โอ้ยมันโดนตัวเองด้วยนี่ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว กูจะตายแล้ว นี่
The Dark Lord wants Potter and...
โอ้โห หายไปเลย ยาวว่ะเอายาวแล้วเอาบังว่ะ ยิงแม่งจอจอต่อยมันเลยแม่ง
You can't...
โอ้ย เฮ้ยมันไม่ตายวะตัวนี้
I've got him! Move it!
เดี๋ยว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 หลบก่อน
Goodbye, Potter!
ปิ้ว โอ้โห นัดเดียวตายหาตัว โดน headshot ฮะ
Get down!
อุ้ยแม่งอะไรวะ
In here! There they are! Dark Lord wants Potter alive!
นี่กระจุย
Take them!
เฮ้ยตัวมันไฟไหม้ไอ้ โอ้ยโอ้ยจ่อยิง โอ้ยกูตายกูตายแล้ว
Hey!
เดี๋ยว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  โอ้ยมันโคตรอื่นเลยอะ จะตายแล้ว อย่าโล่บังว่ะ นี่นี่ เอ้ยเดี๋ยว เรียบร้อยเดี๋ยวตัวท้ายละ
They have taught you nothing!
เรียบร้อยฮะ ไปทางซ้ายมั้ง
Maybe we can get down from the battlement.
เรามาที่ไหน วะ
I guess it's that or get captured.
กดแท็บ
Just keep your heads down.
น่าจะต้องไปที่รูนั่นนะ
The whole school is under attack!
It looks like the students and teachers are trying to buy us some time.
วิ่งแม่งเดียว เอามันไปไม่ได้ฮะ ตายห่าโอ้โหแม่งเอ้ย โอเคครับมาละ ยิงแม่งที่สายตะไนเหรอมึงอะ อุ้ยอุ้ยสองนัดตายห่า เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆเล็ง
Harry will never go with you,
ล่วง
no matter what you do.
ล่วง อีกนัดหนึ่ง เรียบร้อย อยู่ไหนวะ มายิงจากไหนวะโอ้โหจ่อยิงอยู่ตรงนี้ แม่งไอ้แก เรียบร้อย ยิงจากไหนมาอีกวะเนี่ย โอ้โห skill แม่งแรงดีชิบหายเลย ร้องร้อง ยิงจากนู้นมาฮะ อุ้ยแม่งหลบได้ โอ้โหยืนเลยฮะ ยืนตายห่า
We will find
อุ้ยอุ้ย
Get back to your classroom!
มันอยู่ไหนวะ หาไม่เจอเนี่ย
We know where you are.
เออ
Wants you alive.
ได้ยินแต่เสียงอะ ลองยืนให้มันยิงมา
Confringo! Forget it, boy!
ไหนวะ บนจะอยู่ตรงโน้นใช่เหรอวะ
Confringo!
เอาโลบังแม่ง อ๋อเห็นแล้ว
Too close now. We really have to get out of here.
ยิง เปี้ยง โอ้โหทะลุกำแพงมาเลย
Capture Potter alive!
โอ้ยแม่งเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ วิ่งแล้วโว้ยแม่ง นี่มันดงกระตุนจะชัด เข้าเดี๋ยววะ
I really don't like blocked exits.
Drop your wand, boy! Be careful! They have proven difficult in the past.
ต้องฆ่าพวกนี้ให้หมดมั้งฮะ
Away, Potter! Hold it right there! You cannot stop the Dark Lord!
ต้องคุ้มกันอีนางเอกแล้ว นี่ ขึ้นมามึงตาย กูรอเนี่ยเล็งรอ นี่ มามามานี่
What you are doing?
โอ้โหทะลุ
It's tricky, but I think it's starting to work.
มันยิงไปจากหลังคา
Don't let him run!
ยิงล่วงจากหลังคาเลยอะ ไปจอมันสั่นวะ
Not too much longer.
There they are! Don't let them escape! Hurry, they're behind us!
อุ้ยจะตายหาแล้ว เดี๋ยว ใจเย็น ตายยังวะ บัวยังไม่ตายด้วยแม่ง ไม่ตายก็ซ้ำไป เล็ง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  ปิ้ว โอ้
That's it!
กว่าจะเปิดได้ประตูนี่แม่ง
Death Eaters will be using these stairs to get into the castle.
เราลงมาจากไอ้ หลังคาแล้ว
So we'll have to be quick.
This way.
เราต้องไปที่ไหนวะโบสเฮา เอ้าไปไหนอะวะ แม่งวิ่งไม่รอกูเลย <laughs> แม่ง เลย
It seems like the place is falling apart.
Look out!
Run, Hermione!
Harry, the battle's getting worse.
ทำไม เราต้องคอยแยกกับพวกมันถึง ทีเลยวะ
Just find another way down.
Okay, we'll meet at the bottom.
สุดท้ายเวทดีดีสุดฮะ <laughs> ร้องรัวเลย วิ่งไปเลยครับปิ้ว ไปทางไหนวะต้องขึ้นเหรอ ขึ้นก็ไม่ได้ครับติดไฟ อ๋อนี่เองฮะ เอ้ยอย่ายิงว่ะอย่ายิงอย่ายิงกูจะไปโอ้โหแม่งยิงไม่เลี้ยงกูเลย มึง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  วิ่งแม่งเลยอี หลบไปว่ะ อุ้ยกูจะตายห่าแล้วเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหตายห่าแล้วเนี่ย วิ่งใหม่ครับค่อยๆไปอะ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไร เอาแม่งเลยติด ล้มสองที วิ่งแม่งวิ่งแม่ง เฮ้ยมึงอะไรมึงเนี่ย วิ่ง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 เอ้ยอย่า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  เอาโล่ชนแม่ง เดี๋ยวกูไปแล้วเว้ยแม่ง ฟิว ไอ้อะไรวะเฮีย เฮ้ยแกถึงแล้ว ทำไมชั้นล่างมึงไกลยังวะ ชนแม่ง ถึงแล้ว หาเรียบร้อยนี่ save
Death Eaters.
โอ้ย checkpoint แล้ว กูดูก็ยีตายอีกรอบวะเนี่ย ชนแม่ง ยิงเป้าแม่ง
We need more wands this side.
โอ้ยโอ้ยจ่อยิง ร้องร้องร้องไปสิ ไอ้นี่นี่ยิงไข่แม่ง ไข่แตก อะไรวะ วิ่งมาชนโลกกูเฉย เจ็บขาเจ็บขา ต้องออกตรงนี้มั้งอะ เราออกไปจากปราสาทแล้วอันนี้ เหมือนตอนนี้แฮร์รี่ต้องตายด้วยเหรอวะ มันจะมีตอนหนึ่งที่แฮร์รี่ตายครับโดนไอ้ไอ้หักอะฆ่า
Just go on. I'll deal with this.
หมูต่อเลยอะ อ๋อมันยิงใส่ไฟแล้วมันเป็นระเบิดนี่หว่า ร้องร้อง เราได้เล่นเป็นอีนางเอกอะ เฮ้ยมันโยนแก๊สน้ำตามาเฮ้ยอย่าบังวะอย่าบัง เอ้ามันไม่เป็นไรวะ บอสเหรอวะ อ๋อไม่เป็นบอสครับ เฮียกูว่ามันไม่ตาย ไอ้ skill แรงๆไปไหนวะนี่นี่อันนี้ มันอยู่ไหนวะ นี่ โอ้โหกระเด็น เร็วๆเร็วๆเลยวะ ยิงนี่โคตรแรง skill นี้ เดี๋ยว
We got
โอ้โหไฟระเบิดใส่หน้า ไปไหนเอาบอสวิ่งแม่ง นี่นี่กระเด็นกระเด็น ยิงเข้าไปอีกแม่งโคตรอึดเลย
Is there more of them? It's Granger! There she is!
Okay, Granger, stop right there!
โดนแก แต่ก็ใกล้ครึ่งหลอดแล้วครับ อะไรอะไรวิ่งแม่งวิ่งหนี อะไรวะ คำราม ว่ะโธ่
Won't turn me into something like you!
ตายห่ากระเด็นคำรามได้ปุ๊บกระเด็นปั๊บ อุ้ย
What's it? Watch out!
ยิงดีอุ้ยทีเดียวแม่งเกือบหมดหลอดแล้วโดนไฟ นี่ยิงเข้าไปอีกอัดเข้าไปอีก อะไรวะ ไอ้กูอยู่ฝั่งนี้มึงเล็งเลยฝั่งนู้น
Stupefy! What you doing here?
อยู่ตรงนู้นนะ
Come on!
ยิงแต่ไฟยิงแต่ไฟ เอาไปไหนวะ
You won't get past that.
What you...
อ๋ออยู่นี่ฮะ ยิงแม่งมันโยน แกน้ำตา
See if you can capture her alive.
มา โอ้โห ลงไปนอน
Keeping out of sight, are you?
เป็น กูไม่ เกิดเป็นบอสแล้วแม่งโดนขนาดเนี้ย ยัวยัว หัวร้อนแม่ง อีดีดีดี มันหายไปไหนแกวะ มองหารอบๆกัน นะฮะอยู่ตรงนั้นนะ นี่นี่
Slippery little beggars, aren't you?
วาร์ปแก ใกล้ตายแล้ว อีกนิดเดียว นอนนอน
Oh, look.
อีจ่อยิงแม่ง ยิงหน้ายิงหน้า เอา มึงก็ขยันวาร์ปจริงเลยวะ
Not so smart now, eh?
วิ
We'll have some fun with you.
อยู่งั้นนะ ยิงอี
Come on, you mudblood!
โอ้ ตรงไปนอนยิงไข่แม่ง มึงก็ขี้หัวร้อนนะ เอาแม่งหลบได้ เอา ตายเหรอวะ
You won't hurt anyone ever again!
I hope Hermione's okay.
Yeah. We'll get down to the boathouse and wait for her there.
Yeah, I guess she'll catch up.
โอเคครับด่านนี้ยังไงก็ไว้ต่อ part หน้ากันครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ไปแล้วครับ